เมื่อกดสวิตช์ที่ หนึ่ง นะคะ ไฟจะติดค่ะ แล้วก็มีเสียงดังขึ้น และจะมีการส่งการแจ้งเตือนไปที่ไลน์ค่ะว่าเปิด
โอเค
เมื่อกดสวิตช์ที่ สอง นะคะ ไฟจะปิดค่ะ แล้วก็มีเสียงดังขึ้น แล้วก็จะส่งข้อความไปที่ไลน์ค่ะว่าปิด
ค่ะ ส่วนที่เราจะส่งเข้าไลน์นะคะ ตอนแรกเราต้องเอาโค้ดที่บอกว่า send access token to แล้วก็เป็นออกโทเค็นของไลน์เราอะค่ะ ที่เราต้องการส่งให้แจ้งเตือนว่าปิดหรือเปิดแล้ว ส่วนอีกอันนะคะ เป็นโค้ดที่บอกว่า เมื่อกดสวิตช์หนึ่งปุ๊บ เราสามารถแจ้งเตือนเข้าไลน์ว่าเปิด ส่วนอีกอันก็แจ้งเตือนเข้าไลน์ว่าปิดค่ะ
ค่ะสำหรับโค้ดที่เขียนให้มีเสียงเวลาเปิดและปิดนะคะ ก็คือโค้ดที่เขียนว่า note ค่ะ note แล้วก็จะมีให้เราเลือกว่า เราจะเลือกเป็นโน้ตแบบเสียงไหนอะไรยังไงนะคะ
ยังว่าตอนเมื่อกี้มันเป็น
แล้วก็จะมีคำว่า duration ต่อค่ะ ให้เราเลือกเป็นจังหวะของเสียงค่ะ แล้วก็จะนำมาสอดใน if do กับ elif do ที่มี switch one place กับ switch two place ค่ะ